สวัสดีครับทุกท่านครับ คุณอยู่กับผมต่อยทิติวัฒน์นะครับ และนี่คือ Thitiwat Channel นะครับ วันนี้ครับเรามีนัดกันที่ร้านแห่งนี้ครับ ร้านที่เปิดไฟสว่างสว่างด้านหลังผมนี้ครับ ร้านที่มีชื่อว่าท่าแพกริลล์นะครับ ร้านนี้จะมีเมนูเด็ดนะครับ และก็บรรยากาศดีอย่างไร เดี๋ยวตามผมไปชมนะครับ
ครับสำหรับร้านท่าแพกริลล์แห่งนี้นะครับจะเป็นตึกที่มีความโล่งนะครับทั้ง 4 ชั้นเลยทีเดียวนะครับโดยชั้นที่ 1 หรือชั้นแรกนะครับเมื่อเราไปถึงนะครับเราก็จะเห็นกับตู้ ที่เขาวางเรียงรายหม่าล่านะครับแล้วก็จะมีพนักงานปิ้งย่างอยู่บริเวณหน้าร้านนะครับเพื่อเรียกแขกนั่นเองนะครับซึ่งชั้น 1 หรือชั้นแรกที่เราเข้าไปนะครับก็จะมีบริเวณที่เป็นโต๊ะอาหารนะครับให้เราเลือกนั่งได้เหมือนกันนะครับ พอขึ้นจากชั้น 1 มานะครับก็จะเป็นบริเวณ ชั้นลอยนะครับระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 นะครับก็จะมีบริเวณให้เราถ่ายรูปได้นะครับมีมุมสวยๆเยอะแยะมากมายให้เราสามารถที่จะมาเลือกถ่ายรูปได้นะครับและนี่คือบรรยากาศของชั้น 2 นะครับซึ่งชั้น 2 กับชั้น 3 นะครับก็จะมีบรรยากาศคล้ายๆกันนะครับคือมีโต๊ะนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเทเรสสำหรับนั่งชมวิวเมืองเชียงใหม่ได้นั่นเองนะครับ พอเราขึ้นไปที่ชั้น 4 นะครับบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าชั้น 4 นะครับจะเป็นบริเวณที่มีการขายเครื่องดื่มนั่นเองครับบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะเป็นค็อกเทลนะครับซึ่งร้านแห่งนี้นะครับในตอนกลางวันตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนั่นเองนะครับแต่พอยามค่ำแบบนี้นะครับบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะครับเป็นแบบไฟแบบสลัวๆนะครับนั่งชมบรรยากาศจิบเครื่องดื่มนะครับแล้วก็สั่งหม่าล่ามาทานได้ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีวิวที่สามารถมองเมืองเชียงใหม่ได้แบบ 180 องศานั่นเองนะครับ และไฮไลท์ทั้งหมดนะครับของร้านนี้นะครับก็จะอยู่ที่ชั้นดาดฟ้านั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ครับมีพื้นที่เป็นพื้นกระจกนะครับอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็สามารถมาถ่ายรูปมาเช็คอินบริเวณนี้ได้นะครับและบริเวณที่เป็นดาดฟ้านะครับก็จะมีความโล่งโปร่งสบายนะครับสั่งหม่าล่ามารับประทานนะครับแล้วก็สามารถมองเมืองเชียงใหม่ได้แบบ 360 องศานั่นเองครับ ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆครับ ชมบรรยากาศของตัวอาคารไปแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องของอาหารบ้างนะครับ ที่นี่เป็นร้านหม่าล่าครับ ซึ่งเมนูที่เราสั่งนะครับ ก็จะมีหน้าตาที่สวยสดงดงาม น่ารับประทานอย่างยิ่งนะครับสำหรับราคาของแต่ละเมนูนะครับ ก็ตามรายการนี้เลยนะครับ ก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ไม้ละประมาณ 15-20 บาทนะครับ
ครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของร้านท่าแพกริลนะครับ การเดินทางมาร้านท่าแพกริลนะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้มาตรงข่วงประตูท่าแพนะครับ ด้านหลังของ ข่วงประตูท่าแพนะครับ ก็จะเป็นถนนราชดำเนินนะครับ เดินเข้ามาจากข่วงประตูท่าแพประมาณ 50 เมตรนะครับ ร้านท่าแพกริลจะอยู่ตรงข้ามกับแอดราชดำเนินนะครับบริเวณพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับด้านหลังมาถึงปุ๊บเนี่ยร้านก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่าจะมี 4 ชั้นแสงสว่างมากๆนะครับ ด้านหลังผมนี่เองนะครับ ชอบหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็คงต้องบอกว่าลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ